สวัสดีค่ะ พบกับพี่อ๋อยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องแสงแดดนะคะ ก่อให้เกิดปัญหาโรคตากับเราอะไรได้บ้างนะคะ ก็พบได้บ่อยนะคะ ก็จำพวกสี่โรคก็จะมีโรคต้อลมนะคะ โรคที่หนึ่งคือโรคต้อลม จอประสาทตาเสื่อม ม่านตาอักเสบ และที่เราคุ้นหูกันมากๆเลยคือต้อกระจกค่ะนะคะ ทำยังไงดีจะไม่ให้เสี่ยงต่อการเป็นทั้งสี่โรคนี้นะคะ โดยวิธีง่ายๆค่ะ ก่อนออกจากบ้านแสงแดดจัดๆนะ วันนี้เราต้องเผชิญแสงแดดแน่ๆเลย พกแว่นกันแดดไปด้วยนะคะ ถ้าเป็นไปได้ มีร่มกันแดดสักอันนึงนะคะ แล้วก็ใส่หมวกด้วย อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มการป้องกันได้ดีนะคะ ส่วนการอยู่ในบ้านจะทำยังไงในการป้องกันได้ ก็ทานอาหารเสริมประเภทที่มี ส่วนผสมของลูทีน แล้วก็ตัวที่มีต้านอนุมูลอิสระก็ก็ช่วยได้นะคะ อีกเคสหนึ่งนะคะ ก็สามารถหยดน้ำตาเทียมช่วยนะคะ ช่วยช่วยในความในการให้ความชุ่มชื้นแก่ดวงตาได้นะคะ ดังนั้นแล้วง่ายๆในการปกป้องดวงตาเราจากแสงแดด อย่าลืมใช้เทคนิคของพี่อ๋อยนะคะ จะได้ไม่เสี่ยงต่อการเกิดโรคทั้งสี่โรค